เลยค่ะ control ชีวิต ควบคุมเก่งเหมือนแม่เลยค่ะ คนที่เขาอยากจะเข้ามาหาเรา เขาจะจีบเราเนี่ย เขาอยากได้แฟน เขาอยากได้คู่ชีวิต ไม่ได้อยากได้แม่นะคะ หรือบางคนทำตัวเป็นเจ้านายค่ะ ต้องคอยรายงานอยู่ตลอดเวลา ข้อที่2เลยค่ะ ก็คือคนที่จับผิดอยู่ตลอดเวลา เหมือนเขาเป็นตำรวจเราเป็นผู้ร้าย หรือเขาเป็นโจทก์เราเป็นจำเลย ต้องคอยสอบสวนอยู่ตลอดเวลาว่าทำอะไรอยู่กับใครที่ไหน ค้นข้าวของอยู่ตลอดเวลา คอยระแวง คอยจับผิดนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ข้อที่3เลยนะคะ ขี้หึงเกินเหตุ ถ้ามันอยู่ในระดับที่พอดีอะค่ะ มันก็ดีหรอก เพราะแสดงว่าเขาก็ห่วงใยรักเรานะคะ แต่ถ้ามันมากเกินไปถึงขนาดว่าเราจะชมใครพูดถึงใครต่อหน้าเขาก็ไม่ได้ กดไลค์ใครก็ไม่ได้ มีเพื่อนต่างเพศก็ไม่ได้ อันนี้ค่อนข้างหนักแล้วนะคะ ข้อที่4เลยค่ะ คนที่พูดจาดูถูก กดคนอื่น